Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Want to know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?
ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับก็วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเจ้าหัวเทียนนะครับโดยผมจะสรุปแบบรวดเร็วนะครับโดยหัวเทียนเนี่ยให้เพื่อนๆรู้จักก่อนนะครับหัวเทียนเนี่ยจะทำหน้าที่โดยการที่มันจุดระเบิดในห้องเผาไหม้ของมอเตอร์ไซค์ของพวกเรานะฮะโดยเราจะต้องรู้จักกันอย่างนี้ครับหัวเทียนร้อนกับหัวเทียนเย็นคืออะไรนะครับหัวเทียนร้อนกับหัวเทียนเย็นเราอยากรู้ว่ามันร้อนหรือเย็นอันไหนนะครับดูนี่ครับ มันจะมีเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ให้ดูกันนะครับ โดยนะครับเพื่อนๆจะเห็นในกล้องวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมเห็นว่าตอนนี้ Honda Wave i 125เนี่ยตัวนี้มันคือรหัส CPR6EA9 CPR6PA9 หมายความว่าเบอร์ที่มาติดรถ ของ Honda Wave รุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันคือหัวเทียนเบอร์ 6 นะครับเนี่ย CPR6 เดิมๆโรงงานนะฮะเขาให้เวฟ125ผมเนี่ยเป็นเบอร์ 6 มา ฉะนั้นเบอร์ 6 นี่คือเบอร์ standard ของรถของคุณ โอเคครับค่อยฟังนะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า เราจะเปลี่ยนหัวเทียนร้อนหรือเย็นให้เอาเลขตัวนั้นเป็นตัวตั้ง เช่นเวฟผมคือเบอร์ 6 ฉะนั้น จำนะครับ 6 คือเบอร์ standard ถ้าเบอร์ 7 คือ ถ้าเบอร์มันสูงขึ้นนะครับ เบอร์ 7 จาก 6 เป็น 7 คือคุณกำลังเปลี่ยนหัวเทียนเย็นให้กับรถคุณ แต่ถ้า เราเปลี่ยนเป็นเบอร์ 5 เรากำลังเปลี่ยนหัวเทียนร้อนให้กับรถเรา โอเคไหมครับ ค่อยๆฟังนะครับ เดิมๆโรงงานของเวฟเนี่ยมันให้มาเป็นเบอร์ 6 นะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเดิมๆโรงงาน 6 เนี่ยเบอร์ 6 เป็นเบอร์ standard เหมาะสำหรับการวิ่งใกล้ก็ได้ วิ่งไกลก็ได้ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเราใช้งานเราต้องรู้ก่อนครับว่าการที่มันคำว่าวิ่งไกลของมันเนี่ย ในการออกแบบรถเวฟเนี่ยมันเป็นรถที่สำหรับรับลูกส่งลูกซื้อกับข้าวไปตลาดนัดหลักๆ คือมันเกิดมาประมาณนี้ นะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบให้วิ่งจากราชบุรีไปบึงกาฬราชบุรีไปเมืองกาญราชบุรีไปกลับเมืองกาญทุกวัน หรือราชบุรีไปเที่ยวทางเหนือฉะนั้นการขับขี่แบบนั้นจะเป็นการที่ใช้ความร้อนสะสมของเครื่องยนต์เยอะมากอุณหภูมิในห้องเครื่องในห้องจุดระเบิดเผาไหม้เนี่ย มันเยอะมากฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเพื่อนๆหัวเทียน เขาถึงออกแบบว่าถ้ารถอยู่ทางเหนือโซนเหนือครับคือโอกาสที่มันอากาศมันเย็นมากๆเนี่ยถ้าเขาใช้บางทีใช้หัวเทียนเบอร์เย็นเข้ามาใส่เช่นรถผมเบอร์6ใช่ไหมไปซื้อเบอร์7มาปรากฏว่ารถมี อาการหัวเทียนบอด หรือมันบวกไปเบอร์8เลยเงี้ย จาก6กระโดดไป8รถจะมีอาการหัวเทียนบอดเพราะว่าอุณหภูมิของหัวเทียนเนี่ยมันเย็น เวลาเกิดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้เนี่ยมันทำให้ห้องเผาไหม้จุดระเบิดไม่ดี นะครับฉะนั้น ทำไงอ่ะเราก็ต้องเอามาคำนวณให้ดีว่า บวกลบนะครับโดยสูตรที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นบวก1กับลบ1นะครับแต่ถ้าเรามาทำเป็นรถทัวริงผมก็เลยแนะนำว่าจากเบอร์6เนี่ยผมแนะนำให้มันเป็นเบอร์7ซะดีกว่า เพื่อจะงงอ้าวแล้วยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปใส่ หัวเทียนร้อนจะเป็นยังไงหัวเทียนร้อนก็สมมติวันนี้เป็นคันนี้เป็นเบอร์6ใช่ไหมครับเราอาจจะลองเปลี่ยนดูดีๆวันหนึ่งช่างบอกเนี่ยแหละหัวเทียนอันนี้แหละเป็นหัวเทียนมาตรฐานไปเอาเบอร์5มาใส่ให้เรา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุณหภูมิในห้องเผาไหม้มันจะร้อนครับตัวหัวเทียนนะมันจะคายความร้อนช้าทำให้ความร้อนมันสะสมอยู่ที่หัวเทียนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า1ตัวขั้วตรงนี้ นะครับตรงขั้ว กล้องไม่เอาโฟกัสนะครับ ตรงขั้วของตัว หัวเทียนผมเนี่ยตรงนี้มันอาจจะละลายได้ นะครับเพราะอุณหภูมิมันสูงมากข้างในมันจะแบบว่าเป็นละลายแล้วทำให้เสีย แล้วก็รถสตาร์ทไม่ติดไปเลย2อาจจะเกิดอาการคือเครื่องเร่งเองครับ คือการที่หัวตัวนี้มันติดแดงตลอดเวลาเนี่ยเวลาน้ำมันฉีดเข้ามาปุ๊บแทนที่จะรอการจุดระเบิด spark จากไฟฟ้าที่วิ่งเข้ามาตรงขั้วนี้กลายเป็นเครื่อง overheat คือมันเร่งเองครับซึ่งอาการนี้มีอยู่2แบบคือ overheat จาก หัวเทียนกับ overheat จากตัวฝาสูบที่มันร้อนแต่คราวนี้มันอาจจะกลายเป็นว่าหัวเทียนมันร้อนมากจนมันแดง นะครับฉะนั้นการเลือกหัวเทียนนั้นสำคัญมากๆคลิปนี้นะครับก็จะสรุปสั้นๆนะผม ค่อนข้างจะเตรียมคำพูดมาน้อยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งนี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการเบอร์หัวเทียนเดิมของรถ Honda แล้วก็มีรถ Yamaha นะครับ แล้วก็มีหมดเลยนะครับมี Suzuki นะครับก็ จะเป็นรถที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆฉะนั้นบางคนเนี่ยเอารถไปให้ช่างช่างอาจจะบางคนอาจจะ เปลี่ยนเบอร์เอาเนี่ยเบอร์เนี้ยตามคนนั้นวิ่งดีคนนี้วิ่งดีจริงๆแล้วให้ยึดหลักอยากรู้ว่าร้อนหรือเย็นให้ยึดหลักเดิมไว้ก่อนเดิมคือเบอร์6สมมุตินะ รถแต่ละคันเนี่ยที่เรียงอยู่ตรงเนี้ยไม่มีเบอร์เหมือนกันเลยนะอย่างโซนิกเนี่ยผมจำได้ว่าโซนิกจะเป็นเบอร์7 CBR จะเป็น7หรือ8เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะรถพวกนี้มันออกแบบไปวิ่งทางไกลมันก็เลยกลายเป็นเบอร์ที่เบอร์สูง แต่ว่าพอเขาเป็น8ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาใช้หัวเทียนเย็นนะครับนั่นคือเบอร์ที่เหมาะกับรถยนต์และเครื่องยนต์นี้ ถ้าจะเป็นโซนิกเป็นเบอร์8ถ้าอยากให้มันวิ่งทางไกลได้มากขึ้นเพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์อะไร เบอร์9ถ้ามันต้องวิ่งแช่ลากยาวๆเนี่ย เราก็เป็นเบอร์9ซะมันก็จะกลายเป็นเบอร์เย็นของโซนิกโหแต่ถ้าเอา9ของโซนิก เอามาใส่เวฟผมเกิดอะไรขึ้นโหบอดแน่นอน ขับไปทำไมรถมันอุณหภูมิรถวิ่งมันฟอดฟอดตลอดเวลานะครับเพราะว่าอุณหภูมิของ หัวเทียนมันไม่ได้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะ ถ้าอยากรู้ว่าหัวเทียนร้อนหัวเทียนเย็นเพื่อนๆลองไปดูกราฟที่ผม copy ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลองดูเบอร์นั้นเป็นเบอร์หลักนะครับแล้วก็ถ้าบวก1บวกไปทาง1เนี่ยคือการทำให้มันเป็นหัวเทียนเย็นเหมาะสำหรับการ วิ่งทางไกลนะครับแต่ถ้า-1คือเพื่อนๆใส่กำลังใส่หัวเทียนร้อนอาจจะเหมาะสำหรับรถที่วิ่งป๊อแป๊บป๊อแป๊บและจอดนะครับอันนั้นเผาไหม้ก็จะดีค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าหัวเทียนมีอุณหภูมิสูงอาจจะเหมาะกับเมืองที่เป็นเมืองหนาวหนาวมากๆนะครับจำเป็นที่ต้องใช้หัวเทียนที่ มีอุณหภูมิร้อนเพื่อให้เครื่องยนต์มันสามารถติดได้อันนี้มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้าเวฟตอนนี้บ้านเราเวฟตัวนี้เขาถูกเซตมาเขาคำนวณแล้ววิศวกรคำนวณแล้วว่ามันคือเบอร์6แต่ว่าสำหรับผมมองว่า6มันก็ดีแต่ถ้าเราอยากลองเดินทางไกลๆผมลากจากจังหวัดตากยิงมาราชบุรีมัน600โลผมไม่ค่อยพักรถผมกลัวหัวเทียนมันไหม้ผมก็เลยเปลี่ยนไปเป็นเบอร์7นะครับอันนี้ไม่งงนะ วิ่งทางไกลเพิ่ม1เบอร์ถ้าวิ่งทางใกล้ก็จริงๆยึดเดิมไว้ดีกว่านะสรุปก็คือถ้าอยากวิ่งทางไกลๆก็เพิ่มลงไปสักเบอร์หนึ่งนะครับอย่าข้ามเบอร์นะครับโอเคคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่ต้องเห็นหน้าผมนะฟังแต่เนื้อหาพอคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ครับก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือใครมีคอมเมนต์ดีๆเนื้อหาที่ดีนะครับก็ลองแนะนำกันได้นะครับโอเคคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืม ซื้อหัวเทียนครั้งใดนะครับเลือกเบอร์ที่มันถูกใจกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนนะครับ อย่างเวฟผมเห็นไหมเวฟผมเป็นเบอร์โอ้มันไม่เอาโฟกัสนะกล้อง เป็นเบอร์6ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์7นะครับก็ มันก็จะทำให้เรา ลากได้นานมากขึ้นนะเห็นไหม CPR 7นะนี่คือหัวเทียนอะไรหัวเทียนเย็นนะครับของเจ้าเวฟนะเวฟเดิมๆเป็นเบอร์6นะครับโอเคอย่าเพิ่งสับสนนะจ๊ะคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ะ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's think it all together. How are you doing tonight?